รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดร.เกียรติศักดิ์ส่องแสงอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์จังหวัดปทุมธานีร่วมงานมหากฐินช้างสามัคคีวิถีโสดซัดเจียงสมทบทุนสร้างศาลาเอราวัณและอุโบสถที่วัดป่าอาเจียงวัดหนองบัวตำบลกระโพงอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ส่วนภายในทางวัดได้นำช้างจำนวน150 เชือกมาร่วมแห่องค์กฐินสามัคคีได้นำองค์กฐินขึ้นแห่บนหลังช้างจากบ้านหนองบัวไปยังวัดป่าอาเจียงระยะทางถึงวัด 1 กิโลเมตรก่อนจะประกอบพิธีถวายองค์กฐินทางพระสงฆ์ได้ให้ช้างพลายบัวบานอายุ 6 ปีถวายผ้าไตรจีวรแก่พระสงฆ์ผู้รับการกฐินซึ่งช้างพลายบัวบานได้ถวายผ้าไตรจีวรได้อย่างสวยงามและนอบน้อมด้วยความเป็นสิริมงคลต่อจากนั้นเข้าสู่พิธีการถวายองค์กฐินโดยพระครูดร.สมุหารปัญญาทโรเจ้าอาวาสวัดป่าอาเจียงประธานฝ่ายสงฆ์ส่วนพลเอกจรัญกุลวานิชนายกสมาคมคัดเลือกพ่อตัวอย่างแห่งชาติประธานฝ่ายฆราวาสได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเพื่อทำพิธีสงฆ์หลังเสร็จพิธีสงฆ์ศิษยานุศิษย์ก็ได้นำกองกฐินมามอบให้แก่พระครูดร.สมุหารปัญญาทโรเจ้าอาวาสวัดป่าอาเจียงประธานฝ่ายสงฆ์เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาเอราวัณและอุโบสถหินศาลาแดงเป็นศาสนสถานสำคัญของวัดที่จะทำให้สงฆ์มีโบสถ์ไว้ทำกิจวัตรของพระสงฆ์และเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนางานทอดกฐินสามัคคีที่วัดป่าอาเจียงในปีนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สร้างความปลื้มปิติแก่พุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์เพราะนอกจากจะได้ร่วมทำบุญแล้วยังมีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้ร่วมขบวนแห่องค์กฐินหลังช้างจำนวน150 เชือกซึ่งถือเป็นขบวนแห่กฐินบนหลังช้างที่ยาวที่สุดในโลกระยะทางกว่า 1 กิโลเมตรและเป็นสิริมงคลแก่ผู้ร่วมงานในครั้งนี้อีกด้วย
ซึ่งทางพวกเราเองเนี่ยก็ได้รับเกียรติจากท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนะครับ ท่านพลเอกจรัญ กุลวณิชนะครับ พร้อมกับคณะ สานุศิษย์บริวารลูกหลานของท่าน แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวลำลูกกานะครับ ได้มาเดินทางมาวันนี้นะครับ เพื่อที่จะนำกฐินนะครับ มาเป็นปฐมกฐินในการที่จะสร้างรากฐานของโบสถ์ศิลาแลงในครั้งนี้ครับ